ร้อนหน่อยนะ ไม่นานไม่นาน ก็นี่แหละอย่าลากผมเข้าไปเลยกัน การข่าวการสอบสวนอะไรต่างๆนั่นก็ ผมก็คิดว่าตำรวจเขาทำงานใช้ได้นะเขารู้ล่วงหน้าหรืออะไรมาประเด็นนั้นนั่นแหละ ที่เป็นประเด็นหลักที่ควรจะมุ่งเน้นตรงนั้น ไม่ใช่พอเห็น เบอร์โทรศัพท์ผมในนั้นก็กลายมาประเด็นผมเลยเนี่ยกลายเป็นประเด็นใหญ่เลยเนี่ยแสดงว่ามีเจตนาจะลากผมเข้าไปหรือเปล่าผมว่าขอร้องเถอะอย่าลากผมเข้าไปในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ต้องนะครับผมลูกผู้ชายตัวจริง
ครับประเด็นนี้คือมันเป็นความต้องการในการกำจัดคุณชินวัตรหรือเปล่าครับ
อันนั้นเป็นอีกประเด็นหนึ่งเขาตั้งธงไว้หรือเปล่าเนี่ยผมไม่รู้ทราบไม่ทราบได้แต่พฤติกรรมแล้วเนี่ย ก็แนวโน้มก็อย่างที่น้องว่านะอาจจะเป็นไปได้ ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจเพราะว่าผมยังมั่นใจในกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยอยู่นะครับว่า คงจะมี จุดยืนให้กับตระกูลชินวัตรสักคนนะ ไม่ใช่มึงกูเป็นชินวัตรมึงล่อหมดทุกคนเนี่ย ล่อโดยไม่มีเหตุมีผล เยอะแยะไปหมดพยายามลากเข้าไปนั้นมันไม่ถูกไม่ต้องนะ ก็มีคณะปองดองอยู่แล้วนะที่เขาพยายามทำงาน แต่มีไอ้ เด็กๆที่ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวบ้าจี้หรือคิดตัวเองเป็นใหญ่ กองทัพบกผบ.สูงกองบัญชาการทหารสูงสุดเนี่ย มีหน่วยข่าวอย่างดี ผมเชื่อมั่นในหน่วยข่าวทั้งสอง คือสรพกับสกท ก็เช็คข่าวให้ดีนะครับ เช็คข่าวให้ดีเช็คข่าวให้ละเอียดไม่ใช่เจอนักข่าวหรือฝ่ายข่าวที่มันนั่งเทียนเอานี่ก็ หรือมีความรู้สึกไม่ดีต่อตระกูลชินวัตรที่ท่านให้นโยบายไปเนี่ย ผมเชื่ออย่างนั้นนะว่า มันไม่ใช่นะ เอาผู้ชายลูกผู้ชายมา ว่าความจริงกันเอาความจริงเป็นหลักอย่าโมเมอย่าลากอย่าดึงเข้าไป โดยไม่มีความถูกต้องนะครับผมชอบความถูกต้องยุติธรรมไม่หนีไปไหนครับผมเนี่ยอ่านแล้วไม่สบายใจอยู่ไอ้ตัววิ่งผบ.พลหนึ่งบอกว่าจะออกหมายจับ เอาเลยนะครับ ว่าไปตามกระบวนการยุติธรรมผมอยากจะรู้นะว่าไอ้แค่มี ในสมุดโทรศัพท์มีชื่อผมเนี่ย แล้วก็ศาลจะออกหมายจับเนี่ยผมก็อยากจะรู้นะว่ามันเป็นยังไงประเทศไทยเนี่ยนะก็ต้องคิดนะฮะต้องคิดว่ามันจะใส่ร้ายกูยังไงแล้วก็เดี๋ยวก็คงมีออกมานะครับ ว่าแต่ผมเชื่อในกระบวนการยุติธรรมนะครับ เหลือไว้มั่งสินะความยุติธรรมไม่ใช่ว่ากันไป จนไม่หยุดไม่หย่อนนะ รอยยิ้มของนักสู้